Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News สถานการณ์ชี้ชะตา 8 ปีนายก ไม่ใช่แค่ขั้วตรงข้าม ดาหน้าออกมาขย่มเก้าอี้ลุงตู่ ทั้งกรณีเพื่อไทยเตรียมยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย แต่ภายในอาณาจักรฝ่ายบริหารก็ใช้โอกาสนี้เชื่อมต่อ 3 ป.เพิ่มแรงกดดันไปยังพลเอกประยุทธ์ รับเงื่อนไข ปรับครม.เพื่อให้ได้ไปต่อวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะครบเมื่อใด โดยจะเริ่มนับวาระการดำรงตำแหน่งนายกตั้งแต่ปี 2557 สมัยที่เข้ามาเป็นหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.หรือนับตั้งแต่รัฐธรรมนูญปี 2560 มีผลบังคับใช้ หรือนับตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งปี 2562 ปัญหาข้อถกเถียงความในรัฐธรรมนูญนำมาซึ่งความเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายมิติที่แน่ชัดที่สุดคือพรรคเพื่อไทยกำหนดดีเดย์นำประเด็นข้อสงสัยตามรัฐธรรมนูญยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในวันที่ 16-17 สิงหาคมนี้ ขณะที่ภาคนักวิชาการเตรียมจัดกิจกรรมกดดันการดำรงตำแหน่งของนายกพลเอกประยุทธ์อย่างเช่นกรณีของปริญญาเทวานฤมิตกุลอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เคยผนึกเครือข่ายภาควิชาการสื่อสารมวลชนร่วมกันจัดทำการลงคะแนนอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกและ 11 รัฐมนตรีสร้างความฮือฮามาแล้วระดับหนึ่งก็เตรียมเปิดตัวกิจกรรมใหม่อย่างเสียงประชาชนต่อวาระการดำรงตำแหน่งนายก 8 ปีประยุทธ์อยู่ต่อหรือพอแค่นี้เร็วๆนี้ เมื่อกล่าวถึงเครือข่ายภาคประชาชนนักศึกษาที่ต่อต้านพลเอกประยุทธ์มาต่อเนื่องจะใช้โอกาสวันที่ 24 สิงหาคมรวมตัวออกมาเคลื่อนไหวนอกสภาจัดกิจกรรมไม่เอาระบอบพลเอกประยุทธ์ทว่าแรงกดดันทางการเมืองที่มีผลต่อพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่เฉพาะแค่ภาคการเมืองฝ่ายตรงข้ามพลเอกประยุทธ์ยังมีปมการเมืองภายในที่ต้องการใช้โอกาสวันครบวาระดำรงตำแหน่งนายก 8 ปีมาเป็นเครื่องมือต่อรองทางการเมืองโดยมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 11 สิงหาคม กลุ่มที่เป็นฝ่ายตรงข้ามพลเอกประยุทธ์นำโดยบิ๊กปอปลาวางแผนใช้สถานการณ์การดำรงตำแหน่งนายก 8 ปีของพลเอกประยุทธ์บีบให้พลเอกประยุทธ์ปรับคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหวังเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาไปให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐควบอีกตำแหน่งเพื่อรองรับการเลือกตั้งครั้งต่อไป ตรวจสอบจากวงในภายหลังป.4 พยายามเสนอเงื่อนไขให้บิ๊กป้อมเพื่อสื่อสารถึงพลเอกประยุทธ์พบว่านายกมีท่าทีอ่อนลงคล้ายจะยอมทำตามเงื่อนไขเพื่อแลกกับข้อเสนอบางอย่างขณะเดียวกันหากมีการปรับครม.ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเกิดขึ้นพลเอกอนุพงศ์ก็มีแนวโน้มสูงจะถูกสลับไปดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแทนนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกและรัฐมนตรีพลังงานคนปัจจุบัน สำหรับบิ๊กปอปลาคนที่ 4 ดังกล่าวถือเป็นคนกุมอำนาจตัวจริงคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวทางการเมืองหลายวาระมี connection กว้างขวางและยังมีความใกล้ชิดกับผู้มีบารมีคนหนึ่งในรัฐบาลและมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีจากกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเห็นอาการยื้ออย่างเต็มเรี่ยวแรงจากพลเอกประยุทธ์และบรรดาที่แวดล้อมอยู่โดยแสดงให้เห็นถึงความต้องการไปต่อไม่ว่าอีก2ปีหรือ4ปีเห็นภาพการจัดทำเค้กจำลองแผนที่ประเทศไทยรูปแบบครูทองใบแตงน้อยมีคนหนึ่งยืนอยู่บนแผนที่ที่เป็นธง3สีชัดเจนในความมั่นใจในอำนาจเมื่อจับอาการพลเอกประยุทธ์แล้วเกิดในประวัติอย่างไรทางการเมือง จำนวนไม่น้อยนึกถึงการตัดสินใจของพลเอกเปรมติณสูลานนท์เมื่อสิงหาคม 2531 ที่ในที่สุดก็มีคำว่าผมพอแล้วออกมาแต่ยากยิ่งที่จะได้ยินจากพลเอกประยุทธ์ขณะเดียวกันกรณีพลเอกประวิตรกลับเกิดภาพเปรียบเทียบจาก Godfather ภาค 3 ที่เป็นเค้กแผนที่ประเทศคิวบาย่อมเป็นอิทธิพลของไมเคิล คอร์ลีโอเน่ คำว่าผมพอแล้วมาอย่างไรกรณีรูปเค้กเป็นแผนที่มีรากฐานอย่างไรจึงได้ปรากฏ เค้กรูปแผนที่เป็นผลสะเทือนจากวัฒนธรรมมาเฟียตะวันตกคำว่าผมพอแล้วเกิดในสัมพันธ์ไปยังเรื่องราวขององคุลีมานเมื่อวางดาบก็พลันแปลเปลี่ยนเป็นอรหันต์ไม่มีใครรู้ว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะตัดสินใจยังไงไม่มีใครรู้ว่าพลเอกประวิตรจะตัดสินใจอย่างไร แต่ที่เห็นและเป็นอยู่นับว่าชัดเจนว่าพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตรต้องการไปต่อไม่มีใครคิดวางดาบแบบองคุลีมานหรือหยุดแบ่งเค้กระหว่างกันและกันผ่านกระบวนการบริหารของครม.ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามย่อมอยู่ที่นั่น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Nation TV และข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ